สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับผลิตภัณฑ์ซักผ้าสูตรเข้มข้นตาออริด้านะครับ ก็ขอบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เป็นสูตรเข้มข้นนะครับ ผลิตภัณฑ์พวกน้ำยาซักผ้าของบ้านเรานะครับ มันก็จะมีอยู่สองอย่างครับ ก็คือแบบธรรมดากับแบบสูตรเข้มข้น ตัวนี้เป็นแบบสูตรเข้มข้นนะครับ ซึ่งสูตรเข้มข้นจะทำความสะอาดได้ดีกว่าสูตรธรรมดาของทุกยี่ห้อนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราเรามีอะไรสกปรกเยอะเนี่ยต้องใช้สูตรเข้มข้นนะครับ แต่นะจ๊ะ ก็อะไรล่ะ พูดตรงๆนะ อันนี้คือการวิจารณ์โดยสุจริตไม่ได้ไม่ได้โจมตีนะจ๊ะ ก็ยังไม่รู้สึกว่ามันแตกต่างจากสูตรเข้มข้นของยี่ห้ออื่นเท่าไหร่นะครับ แต่นะครับ เออ ที่รู้สึกได้คือเฮ้ยตัวนี้มันให้ความหอมที่ติดทนนานนะครับ เออ อันนี้อันนี้ให้ความหอมที่ยาวนาน อันนี้ยอมรับนะจ๊ะ และก็สามารถใช้ได้ทั้งแบบมือนะครับ แล้วก็แบบเครื่องนะครับ ส่วนในเรื่องอัตราส่วนก็นะครับ ไปอ่านเอาแล้วกันนะครับ มันจะมีตรงนี้อยู่เรื่องอัตราส่วน แต่พูดจริงๆนะ ถึงเวลาเราใช้อ่ะแบบชาวบ้านใช้อ่ะ ก็ใส่ฝาน้ำถังหนึ่งแล้วก็ปึ๊บใส่ลงไปนะครับ เรียบร้อยจ้ะ แล้วก็แช่ไว้นะครับ ก็นะครับประมาณแหละเราก็กะคร่าวๆนะครับ แต่เขาก็มีสูตรแบบเป๊ะๆเขาอยู่ เออใช่อย่างหนึ่งที่ต้องเตือนนะครับ คือพวกผลิตภัณฑ์ซักผ้าพวกนี้ห้ามเทลงบนเนื้อผ้าโดยตรงนะครับ คุณต้องเทแล้วคุณผสมน้ำนะครับแล้วก็ใส่ผ้าลงไปนะจ๊ะ บางทีพี่เห็นว่าเฮ้ยใส่ผ้าตรงไม่ได้นะจ๊ะไม่ได้นะจ๊ะมันต้องแช่น้ำนะครับ โอเคครับ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ทำได้ดีนะครับ เป็นตัวหนึ่งที่เป็นสูตรเข้มข้นจริงๆครับ โอเคครับไปดูกันรีวิวคลิปนี้ไปเพียงนี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย และใครนะครับจากสนับสนุนเพียนะครับ ก็จะมีช่องทางลิงก์ของ Shopee อยู่นะครับ ก็สามารถกดไปซื้อสินค้าอะไรก็ได้นะครับ ผ่านช่องทางนั้นนะครับ โอเคครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ